กราบสวัสดีมิตรรัก แฟนเพลง ทำไมต้องแฟนเพลงอ่ะแฟนหมอก็ได้เออ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นมนุษย์โลกทั้งหลายนะครับ หรือว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็สวัสดีครับอืม หรือ ท่านจะเป็นคนประเทศไหน ก็แล้วแต่ถ้าท่านชมอยู่ผมก็สวัสดีท่านด้วย นะครับ อ่าเป็นคนต่างชาติต่างเผ่าพันธุ์ต่างเชื้อสายกันก็ อยากรู้จักนะครับ ช่วยทักทายกันมาหน่อยครับ ดูสิว่าเมื่อว่าใครจะชนะ <laughs> อ่ะวันนี้นะครับผมมาเปิดไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่เก้า เมเอ้ยไม่ใช่เมเลยพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า เก้าถึงสิบห้านะครับอ่ะมาเริ่มชมกันเลยครับ กรีดไพ่ไปขึ้นวงกลมก่อนนะครับ ปื๊ด แล้วก็จับขึ้นมาสิบใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อครึ่งวงกลม ไม่ถนัดใช่ไหม กดเปลี่ยนได้เสมออ่า ไม่ต้องครึ่งแล้ว เท่าไหร่แล้ววะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเรียบร้อยครับ ใบแรกบ่งบอกความเป็นไปในสถานการณ์ที่ท่านจะเจอนะครับมาชมงานใบแรก ควีนถือเหรียญก็ลองจากคิงถือเหรียญน่ะ เมื่อวานคุณเกิดวันพุธก็ได้คิงถือเหรียญใบแรกอันนี้ได้ควีนถือเหรียญนะครับ การเงินอ่า The Emperor ไพ่ใหญ่ด้วย ควีนถือดาบ อ้าว The Empress อีก มันไม่ง่ายนะครับที่จับไพ่ได้แบบนี้ นะครับไม่ง่ายเลย อ้าวเก้าเหรียญเห็นปะ นี่ยังไม่เห็นด้านดีไม่เห็นด้านไม่ด้านไม่ดี <laughs> ไม่ใช่ด้านดีมีหมดอะเห็นมาห้าใบเนี่ยด้านดีเลย นี่อาจจะไม่ค่อยดีหน่อยแต่ก็คิดว่าวันดีอ่าเจ็ดดาวก็เป็นด้านดีนะครับ หกดาบก็ไม่ใช่เลวร้ายอะไรนะครับหกเหรียญก็ มีก็แจกจ่ายอะ The Lover เออนะครับ อ่ะนะครับไพ่ใหญ่ก็มี The Emperor The Empress The Lover อ่ะนะครับ ดูตามหน้าไพ่ดูตามหน้าไพ่นะครับเป็นหลัก ถ้าท่านรู้สึก ไม่ดี ตรงไหนก็ต้องปรับแก้กันตรงนั้นถ้าให้ผม ดูภาพไม่สบายตาเลย อ่ะใบที่หนึ่ง ท่านจะเก็บกดท่านจะกดดันตัวเองมาทำไมท่านจะ ต้องการชนะอยู่ตลอดเวลาเพื่ออะไร ลองถามใจตัวเองดูนะครับ ถามมันไม่ตอบหรอกถามเองแล้วตอบเองนี่แหละถามใจใจมันไม่มีปากพูดไม่ได้ถามตัวเองแล้วบอกตัวเองตอบด้วยอ่ะอ่ะหกดาบหกดาบคือการ แก้ปัญหาโดยการไม่แก้ปัญหา เข้าใจป่ะไม่ได้งงนะเออแก้ปัญหาโดยการไม่ยุ่งกับปัญหาแต่ไม่ใช่การหนีปัญหาหรือปัดปัญหาออกไป หรือตัดปัญหาไม่ใช่ครับออกเอาตัวออกมาจากสถานการณ์ที่มันย่ำแย่เลวร้ายถ้าถ้าท่านเจออยู่นะครับอ่ะอย่างเจ็ดดาบเนี่ยบอกแล้วว่าเลขเจ็ดเป็นเลขนำโชคนะครับเมื่อ มีเลขนำโชคแล้วอืมแต่ว่าเป็นดาบ ในภาพเนี่ยขโมยเข้ามาห้าอันยังหันไปมองสองอันกูกลับไปเอาดีวะวะ เฮ้ยให้มันเหลือไว้บ้างอืมแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้กองทัพก็พังแล้วประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดดาบก็หมายถึงว่า คนที่ต้องเอาตัวรอดนะครับคนที่ ซื่อไม่ได้ซื่อหมดไม่ได้อะซื่อหมดก็โดนโกงอะครับ เพราะฉะนั้นเจ็ดดาบมันคือคุณต้องปรับตัวตาม สถานการณ์ที่คุณเจอนะครับ ผู้ใหญ่ เจ้านายใครมายังไงคุณก็ ไปทางนั้นอ่าอ่ามึงจะมาหลอกกูนี่กูเลี่ยงไปทางนี้เออประมาณแบบนั้นนะครับอ่ะดูภาพรวมใหญ่ มันถือว่าเป็นไพ่ที่ The Emperor ใหญ่ที่สุดของผู้ชาย The Empress ใหญ่ที่สุดของผู้หญิงนะครับ ก็ถือว่าคือดวงคุณกำลังขึ้นอ่ะดวงคุณกำลังขึ้นกำลังดีปัญหาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันคือเป็นหาปัญหาเป็น มันเป็นแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของท่านนะครับ ดูตามหน้าไพ่แล้วมันเป็นมันเป็นมันเป็นไพ่ที่ดีครับทั้งนั้นเลยนะเรื่องการเงินนี่ไหมมีควีนเหรียญมีเก้าเหรียญเนี่ยคือระดับร้อยล้านพันล้านขึ้นแล้วนะถ้าตีเป็นเงินอ่ะอืม นะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรหรือมีอาชีพอะไรหรือคุณ ตัวคุณเองไม่รวยแต่ครอบครัวพื้นฐานคุณรวยอ่ะงั้นหรือคุณมีแฟนอ่ะหรือคุณมีญาติหรือมีพ่อมีแม่ที่มีเงินมีทองแน่ๆอยู่แล้วนะครับหกเหรียญเนี่ยคือการทำบุญทำทานการช่วยเหลือคนอื่นนะครับหรือการใช้จ่ายได้อย่างสบายใจไม่มีแบบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะอ่ะโดยเฉพาะเก้าเหรียญเนี่ยเก้าเหรียญบางทีมันก็เหมือนถ้าตามสถานการณ์เหมือน คุณจะได้รับอะไรบางอย่างหรือคุณจะซื้ออะไรบางอย่าง เออคุณจะซื้อรถอ่าชัดเจนนะครับรถนี้ต้องสวยเห็นแล้วชวนมองนะครับดูไฮโซ อ่ารถยุโรปอเมริกาครับ ไม่ใช่รถญี่ปุ่นแน่นอนครับถ้าซื้อเนี่ยเห็นไหมอ่ะ <laughs> นะครับ เรื่องการงานมันไม่มีไพ่ไม้เท้าขึ้นมา มันไม่ได้แปลว่าการงานไม่ดีนะครับ การงานมันดีจากไพ่ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดการใหญ่อะปัญหาคุณจะเป็นเรื่องเล็ก เมื่อมีการงานมานะครับ มีโอกาสมาคุณชิงลงมือคว้าไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้รับรองสิ่งที่คุณคาดหวังและคาดหมาย มันจะมันจะเป็นไปตามที่คุณคิด เต็มไปตามที่คุณคาดการ เพียงแต่คุณกล้านะครับ เพราะว่า Emperor เป็นไพ่กษัตริย์เนี่ยมันต้องกล้า มีความเป็นผู้นำสูง อ่า มีความ อ่า เด็ดขาด ใช่ มีเหตุมีผล ใช่ แต่บางครั้งมันก็มีความเผด็จการด้วยนะครับ ดูที่สถานการณ์นะครับ การเงินกับการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เนี่ยมันมีเยอะ ตรงนี้ถือว่าสร้างบารมีด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ท่านบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของท่าน ไม่ว่าจะเป็นของไทยของฮินดูของพราหมณ์ของจีนของอะไรก็แล้วแต่ ที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่คุ้มครองช่วยเหลือปกป้องนะครับ ไม่ใช่มนต์มืดมนต์ดำนะครับ ไม่ใช่นะครับ อย่าไปตีอย่างนั้น ไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงด้วยนะครับ อืม ถ้าเป็นเทพก็ระดับมหาเทพ อ่ะ พูดง่ายๆนะครับ อ่ะ ต่อมาเรื่องของความรักนะครับ ความรักมีสามถ้วย แล้วก็ Lover นะครับ เนี่ยมันก็แอบซ่อนแอบกินอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ไม้สาพาเสน่ห์ อ่ะ นะครับ เหมือนเจอคนที่ถูกใจอีกแล้ว กูว่าคนที่ใช้ที่อยู่นี่ก็ถูกใจแล้ว ไม่เจอถูกใจกว่า กูจะเอายังไงเนี่ย <laughs> นั่นแหละ ประมาณนั้นนะ ไพ่นารีอุปถัมภ์ขึ้นน่ะ อืม ถ้าเรื่องความรักนะ ถ้าคุณกล้าได้กล้าเสีย ความรักคุณก็ไม่หายไปไหน มันก็เสร็จอยู่กับมือ แล้วก็ตามสถิติ Emperor อ่ะ มันใหญ่ยิ่งใหญ่ด้วยบารมียิ่งใหญ่ด้วยอะไรในตัวอยู่แล้ว เมื่อฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณกล้าคิดใหญ่ ปัญหาที่เข้ามา มันก็จะเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กครับ ไม่ใช่เรื่องเล็ก เล็กนะครับ เรื่องความรัก Lover มันเป็นไพ่รักซ้อน สามถ้วย เป็นไพ่คู่ชีวิต หรือเนื้อคู่ หรือได้พบเจอคนที่ถูกใจก็ทำแต่ถูกใจแต่ว่ามีพันธะ ไม่ฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราอ่ะ อืม แต่มันขึ้น Lover อ่ะ มันชัดเจนนะครับ ก็มันชวนให้ลุ่มหลงซะเหลือเกินขนาดเนี้ย หนูอดใจไม่ไหวอ่ะพี่ โอ้โห ตัวเอง พี่ก็อดใจไม่ไหวเหมือนกัน อืม งั้นก็ไปแยกกันมีสา <laughs> Lover มันคือการคาราคาซังก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่เหมือนจะจบแต่ไม่จบอ่ะอยากจบมันแต่จบไม่ลงเอออย่างเงี้ย นี่คือการปล่อยไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ อืม การงานการเงินความรักสุขภาพอ่าสุขภาพ ความร้อนขึ้นสูง heat stroke นี่ตัวนี้ นี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้ตลกนะเออ Lover เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ ก็ใช่นะครับ ถูกหลอกถูกโกงถือว่าเป็น โรคร้ายหรือเปล่า จำไว้ว่าผิวครับผิวผิวบางทีก็ต้องแหกกฎแหกคอกซะบ้างนะครับเออนั่นแหละ ซื้อกินไม่หมดคนกินได้เรื่อยๆครับ <laughs> ไม่ได้ส่งเสริมให้ทำตัวไม่ดีนิสัยไม่ดีหรือเอาเปรียบใครนะครับบางครั้งบางทีบางหนบางเวลาบางสถานการณ์บางโอกาสกับคนบางคน เราก็ต้องเหมือนใจดำอ่ะเราก็ต้องทำเป็น เหมือน ปัญหาของมึงไม่ใช่ปัญหาของกูบ้างบางทีเราต้องเอาตัวรอดนะครับ เนี่ยถ้าขึ้นมาเนี่ยเจ็ดดาบหรือเดวิลอ่ะถ้าคุณเป็นคนปกติไม่ถือสาหาความหมายคุณจะโดนเอาเปรียบโดนโกงโดนต่อเล็กต่อน้อยไปเรื่อยเพราะนั้นไอ้ไพ่นี้มันบอกแล้วแล้วเลขเจ็ดมันเลขนำโชคถึงจะโกงโกงผิดผิดแต่มันก็นำโชคให้เรานี่อ่าถูกนะนะครับอืม หกดาบไปอยู่ใกล้ๆน้ำเพื่อผ่อนคลายความร้อนขึ้นสูงเนี่ยอยู่ใกล้ๆน้ำไม่ได้อยู่ในน้ำนะอยู่ใกล้ๆน้ำฟังให้ดีๆนะอืม <laughs> อยู่ใกล้ๆน้ำลงน้ำมันเคยมีคนอ่าอยู่ใกล้ๆน้ำไปเที่ยวทะเลอ่า แล้วโทรมาบอกพี่หนูอยู่ใกล้น้ำอ่ะเนี่ยหนูโดนกระจกบาดกระจกตับก็บอกแล้วไง เขาอยู่ใกล้น้ำไม่ได้อยู่ในน้ำ <laughs> แล้วคนเขาเดินนะกี่พันกี่หมื่นคนเขาไม่โดนแล้วแล้วเธอไปโดนอ่ะ มันจะว่าซวยไหมล่ะเออ บอกแล้วให้อยู่ใกล้ๆไม่ได้ลงมาอยู่ในน้ำซึ่งมันจะ สถิติมันไม่แน่นอนครับอ่ะคุณอาจจะพักผ่อนด้วยการล่องเรือเที่ยวของคุณแล้วมีความสุขก็ถือว่าใช่นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วถือว่าสุขสบายเรื่องกินเรื่องอยู่สุขสบายเรื่องภายในใจเท่านั้นแหละครับที่ มันส่อแววส่อปัญหาแต่โดยรวมๆแล้วมันข้าวมันก้าวข้ามปัญหาอะไร ได้หมดครับมันไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตเลยในเนี้ยไม่มีเลยนะครับมีแต่สิ่งดีๆด้วยนะนี่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นี่คือความเพียบพร้อมนี่คือ อ่า อยากจะได้อยากจะมีอยากเป็นเป็นได้หมดนี่ตัวนี้ มีแค่ควีนดาบที่บางทีบางครั้งคุณก็จริงจังเกินใส่อารมณ์ร่วมมันเกินนะครับคุณก็ตึงเกินไปเกินอ่านั่นแหละครับ ไม่รู้ว่า มันแพ้บ้างก็ได้อะเออมันมันพักมั่งก็ได้อะมันหยุดมั่งก็ได้อะไม่ต้องสู้บ้างก็ได้อะชีวิตบางจังหวะบางเวลาครับ ปล่อยอกปล่อยใจพักผ่อนหย่อนคลายให้มันรู้สึกเออ รู้สึกดีอะ คุณรู้สึกเฮ้ยนี่แหละจังหวะนี้ รู้สึกดีเลยใช่เลยถ้าคุณมีความรู้สึกดีเมื่อไหร่นั่นแหละแสดงว่า พูดแบบมักง่ายก็เหมือนคุณดวงขึ้นเออคุณดวงขึ้นคุณทำอะไรมาเมื่อคุณอารมณ์ดีเมื่อจิตใต้สำนึกหรือความรู้สึกคุณดีไม่ว่าคุณทำอะไรมันก็จะดี สังเกตดูคุณไปสังเกตดูในสิ่งที่คุณเป็นทุกเรื่องอ่ะถ้าคุณมีอารมณ์ที่ดีมีความรู้สึกที่ดีต่อสิ่งที่คุณทำยังไงสิ่งที่คุณทำผลงานมันก็จะออกมาดีอ่ะนะครับนี่คืออ่านะครับนี่คือ ภาพรวมๆของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ เก้านะครับ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า เก้าถึงสิบห้านะครับ เก้าถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับประมาณนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามมานะครับช่องประดังความคิดเห็นนะครับ ก็กล้าๆกันหน่อยนะครับกล้าๆกันหน่อยไม่ได้ท้าทายหรือยั่วโมโห <laughs> ไม่ใช่นะอืมผมรู้ว่าบางคนมีปัญหาชีวิตอืม ผมรู้ผมเคยได้รับโทรศัพท์ โทรศัพท์จากการที่เขาดูคลิปผมเนี่ยแหละครับอืม ผมก็บอกอืมคุณก็ไม่ต้องเสียตังค์คุณก็พิมพ์มาก็ได้เพราะบางครั้งปัญหาคุณมันอาจจะไปตรงกับใครบางคนที่เขากำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะครับ หรือคุณสะดวกที่จะโทรสะดวกที่จะไลน์ผมก็ยินดีนะครับเพราะว่านี่คือหน้าที่ช่วยเหลือชาวโลกอยู่แล้วนะครับชาวมนุษย์ต่างดาวก็ช่วยครับ <laughs> โอ้ย นะครับช่วยเหลืออยู่แล้วมันเป็นอาชีพมันคือหัวใจหลักไอ้การเป็นหมอดูเนี่ย ครูบาอาจารย์สอนไว้เลยนะครับไม่ได้เพื่อโก้เพื่อเท่เพื่อมาหาเงินเพื่อมาจีบหญิงเพื่อไม่ครับใจข้อ ข้อหัวข้อหลักหัวข้อหลักคือการช่วยเหลือผู้ที่เขามีทุกข์ผู้ที่เขาที่หาทางออกของปัญหาไม่ได้ผู้ที่เขาขาดที่พึ่ง ทางกายทางใจพวกที่เขาที่ปัญหามากมายรุมล้อมไม่มีใครเข้าใจเขา หมอดูคือด่านสุดท้ายที่คนจะเข้าหานะครับ โอ้ยพูดแล้วขนลุก เพราะฉะนั้นนะครับ หมอดู ในความเป็นจริงโหราศาสตร์ครูบาอาจารย์สอนกันมานั่นการคือช่วยเหลือคนโดยปราศจากข้อแม้และเหตุผล เหตุผลนี้อาจจะมีบ้างบางกรณี นั่นคือถ้าเขาจงใจมาหาเราให้เราช่วยแสดงว่า เขาต้องเชื่อเขาต้องมีความศรัทธาหรือเชื่อถือว่าเราช่วยเขาได้ เราก็จะช่วยนะครับนี่คืออ่านะครับ หัวใจหลักที่ผม ศึกษาและเรียนรู้อาชีพนี้นะครับ ท่านไม่เข้าใจท่านสอบถามนะครับไม่งั้นท่านเสียโอกาสผมทำคลิปยาวไม่ค่อยได้เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันเริ่มมีปัญหามันเริ่มร้อนมันเริ่มที่จะ เดี๋ยวภาพค้าง เดี๋ยวภาพตัด อืม ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังมานะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงนาทีนี้นะครับ สิ่งใดที่ผมพูดไปทำให้ท่านรู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกว่าโอ้มึงหยาบคาย หูมึงอะไรอย่างนี้ก็กราบขออภัยนะครับ ก็มันเป็นหน้าที่ <laughs> มันเป็นหน้าที่การพูดสดวิเคราะห์สดโดยที่เปิดแล้วใส่เลย มันคืออารมณ์สดๆนะครับ สักวันก็จะถ่ายทอดสด ถ้าผมถ่ายทอดสด คุณก็สามารถคุยกับผมได้สดๆ โต้ตอบกันได้อ่ะนะครับ รอจังหวะนั้นนะ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เอาจังหวะนี้ ท่านคือส่วนร่วม ในช่องนี้ ท่านคือเจ้าของช่อง ผมเป็นคนทำหน้าที่ ช่องมันจะเติบโตหรือมันจะไปได้ไกลขนาดไหน ขึ้นอยู่กับคนดูนะครับ คนดูที่อ่า แสดงความคิดเห็นหรือว่ากดถูกใจหรือว่ากดติดตามหรือกดแชร์ อ่านั่นแหละครับ ก็ฝากไว้ด้วยไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ชมใหม่นะครับคนใหม่สวัสดีครับคุณผู้ชมเก่าสวัสดีครับ กลางเก่ากลางใหม่ก็สวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับเนี่ย เป็นจังหวะที่ท่านสร้างบารมีอะไรได้เร่งสร้างนะครับหรือว่าเหมือนดวงมันจะขึ้นทุกอย่างมันจะเป็นใจถ้าท่านตัดเรื่องเล็กๆน้อยๆหัดมองข้ามนะครับเลิกหยุดบางครั้ง ที่จะคิดมันเชิงซ้อนหลายซับหลายซ้อนคิดมันเชิงเดี่ยวแล้วใส่เลยบ้างก็ได้นะครับ ปัญหามันคลาคสัง ก็แก้ด้วยการไม่ต้องไปยุ่งกับมันออกจากปัญหานั้นไปบางทีมันเราไม่ได้ยุ่งแต่มันจะมาดึงเราเข้าไปเกี่ยวด้วยกูไม่เกี่ยวบอกไปเร็วกูไม่เกี่ยวมึงก็มีของมึงพวกมึงไปกูไม่เป็นด้วยอ่ะนะครับขอบพระคุณมาก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ท่านทุกท่านนะครับพบทางเดินพบ กับจิตใจตัวเองที่ตามหานะครับมีสติปัญญาดีเพื่อแก้ปัญหาเพื่อรู้เท่าทันเพื่อเรียนรู้ทุกอย่างในการใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดนะครับ ผมขอให้ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีคนดูและไม่กดไลค์โอ้เยอะมาก ดูเป็นร้อยคนกดไลค์ไม่ถึงสองคนอู้ย เศร้านิดๆครับ แต่ก็ยังทำอยู่นะครับ <laughs> ผมอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์แทบจะทุกอย่าง เลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดคือคนที่อยู่เหนือการคาดเดา <laughs> อ่ะขอบพระคุณมากๆนะครับมีปัญหาอะไรสอบถามกันมาได้ทักทายกันมาหน่อยนะครับอยากรู้จักอยากคุยด้วย อยากมีส่วนร่วมอะไรกับท่านบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าแต่บอกก่อนนะครับมันคือภาพรวมมันไม่ตรงของทุกคน ถ้าไม่ตรงก็สอบถามมาได้นะครับใครตรงแล้วจะไปยังไงต่อไปไม่เป็นก็สอบถามมานะครับขอบพระคุณที่ตามรับชมรับฟังกันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า